ฉันเป็นแม่แมวที่อยากจะพาลูกๆของฉันไปเที่ยวไปในที่ที่ฉันไป ฉันอยากให้เขาไม่กลัว อยากให้เขาเก่ง อยากให้เขาได้เห็นโลกภายนอก ไม่ได้อยู่แค่ในห้อง ฉันอยากจะมีเขาไปกับฉันในทุกๆที่ที่ฉันไป เหมือนกับแม่แมวในหลายๆตัวที่เขาพาลูกเขาไปเที่ยว แต่ฉันคงมีโอกาสเที่ยวอยู่แค่ในประเทศไทย และก็อยู่ใกล้ๆแถวๆบ้านฉัน วันนี้ฉันก็พาโตโร่ไปดูนา นาของแม่ นาที่แม่ปลูกข้าวให้โตโร่ได้เห็นนี่นะนาของแม่ เนี่ยข้าวที่แม่ปลูกมันงอกแล้ว เรามากันในช่วงเวลา 17 นาฬิกาเกือบจะครึ่งแหละ เกือบจะ6โมงเย็นแหละ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วแหละ ก็พาเขามา ก็เป็นเวลาที่อากาศกำลังเย็นไม่ได้ว่าร้อนมาก แต่ด้วยความที่เขาเป็นแมวที่ตัวใหญ่แล้วก็ขนค่อนข้างแน่น เขาก็เลยจะออกจะรู้สึกว่าร้อนหน่อยๆแหละ แต่ได้พาเขาออกมาเราก็จะรู้ว่าเขามีนิสัยแบบไหน เขากลัวไหม แต่เขาก็นิ่งนะคะ เวลาออกมา เขาก็ยังไม่ชินกับการใส่สายจูงเท่าไหร่ ก็คงจะต้องหัดใส่สายจูงให้เขาบ่อยๆ แล้วพาเขาออกไปนอกสถานที่บ่อยๆ แต่โตโร่เขาจะเป็นแมวที่น่ารักน่ากอด หุ่นหมีน่าดูเลยค่ะ เวลาเขาพูดจะพูดแบบเสียงเล็กๆแม่ประมาณอย่างเงี้ย เสียงน้อยๆแม่อะไรประมาณเนี้ย แต่การขึ้นรถของเขาก็ถือว่าโอเค พาเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกก็คือใส่ตะกร้าให้เขานะคะ ตะกร้าไม่ได้มีฝาปิดนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะ safe อยู่พอสมควรค่ะ ก็นั่งรถมา แล้วก็ผ่านมาตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามฝายนะคะ ด้านฝั่งนู้นจะเป็นวัด ก็จะมีบัวอยู่ ก็พาเขาลงเข้าไป เขาก็ไม่ได้วิ่งไปไหนนะคะ เขาก็จะอยู่เขานิ่งๆ เขาก็จะมองดูนู่นดูนี่ แต่ว่าไม่ได้วิ่งจุด ยังไม่มีความว่ารู้สึกว่าน่ากลัวเท่าไหร่
กลับบ้านกลับบ้าน
จะยังไม่ค่อยเดินนะคะ คงต้องหัดจูงสายอีก ขอบคุณนะคะ
เก่งจังเลย
ที่รับฟังรับชมโตโร่ครับผม
ไป